สวัสดีครับแก่นพิทักษ์
ไม่ทำให้ลูกพี่ผิดหวังเลยเนาะ
กินเต็มนะครับวันนี้กินเต็ม
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหของพระเต็มไปหมดเลยวันนี้
พระช่วยครับพระช่วยไว้
มีเก่งๆพอไหมครับ
เหลือไปโดนหมัดตรงไหน
ประมาณจะหมดยกสองครับ
โอ้เกือบหมดยกสองไอ้โดนหมัดนะไอ้ที่เสียงเจียวจ้าวเลยบนล็อกอ่ะใช่ไหมแล้วเรากลับมาได้ลูกไหนคืน
ก็ลูกแทงเขาแล้วเขามาพอดีเราฟันศอกสวนครับ
ยกไหน
ยกสามหมดเลยนะครับยกสี่
ได้นับด้วยจังหวะได้นับมันยังไงนะมันเขามาไง
เขาก็
ได้นับยกสาม
ซ้ายเราเขาหักดักศอกไป
ดักศอกซ้ายเหรอซ้ายขวา
ขวานี่ซ้ายเราขวา
ศอกนี้ศอกวันนี้ถือว่าเป็นศอกพลิกเกมด้วยนะ
ตะกี้นับยกสี่ยกสามสี่เหรอ
ยกสี่ยกสี่ยกสี่โอ้รู้ไหมหลังจากได้นับแล้วนี่เรามั่นใจเลยไหม
ก็มั่นใจครับ
ก่อนได้นับนี่มั่นใจไหม
ไม่เท่าไหร่
มัดคนหนักไหม
โอ้หนัก
หนักว่าแล้วหุ่นขาวคนเดียว
ไอ้ยกห้านี่ โดน กี่หมัด
ก็หลายก็ประมาณเป็นปลายหมัดพอดีครับ
โอ้ไปปลายหมัดก็เลยวนได้ประคองได้คุมเกมได้
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ชนะมวยหมัด
ครับ
แล้วเราสอกมวยหมัดลงไปนับนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ
แก้มาอย่างดีครับผมแก้เกมมาอย่างดี
ใช่ไหมวันนี้ ขอบคุณใครบ้างอ๋อ
ก็มีพี่หนุ่ม บางใจครับพี่ปาบางแสนแล้วก็พี่เดียว ชาเดียวบางแสนครับที่ช่วยแก้เกมแล้วก็ช่วยเทรนว่าไฟนี้จะไปสู้อะไรกับเขา ว่าการอยู่การกินดีไหมอย่างนี้ครับ
โอ้ทำการบ้านมาอย่างดีเลยวันนี้ชนะกี่ไฟแล้ว
สองไฟติดครับ
สองไฟติดแล้วนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ
จังหวัดไหน
ขอนแก่นครับ
ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นได้หมดแล้ว
ครับวันนี้ผมเฮ็ดได้เต็มที่แล้วครับ
โอ้โหวันนี้มาเต็มเหนียวเลยนี่คนนี้เป็นคนที่ดูแลคนที่คุมมาเลย อาชีพน้องเท่าไหร่ครับขั้นต้นเลย
70,000ครับก่อนชก
70,000 บาทก่อนชก70,000
หลังชกครับผม
ก็ยัง70,000
โอ้โหแต่ว่าถือว่าชกประทับใจมากเลย
ครับ
ไฟนี้นี่มาแบบเต็มเหนียวเลย
แก้มาดีเนาะ
มีอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีเสียวนิดนึงครับยกสองครับ
ยกไหน ยกสอง
ถามอยู่แล้วว่าเป็นไงจุก
เอ้าเลยถามอยู่ตรงมุมใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องบอกว่าไงฮะ
จุกนิดนึงครับ
อาจารย์วันน้องที่บอกว่าจุกนี่เรารู้สึกกังวลอะไรไหม
ก็ยังไม่กังวลครับ ตั้งใจให้ดักศอกนะครับ
มั่นใจลึกๆนี่มั่นใจว่าชนะแน่นอนนี่ช่วงไหน
ยกสี่ครับ
ได้นับ
เดินนะครับได้นับครับช่วง
ได้นับ
ครับ
ถ้าไม่ได้นับนี่กังวลไหม
กังวลครับ
แต่ว่าได้เข่าช่วงนั้นด้วยนะได้เข่าก่อนนับ
ไปได้นับด้วยนะนี่ถือว่านับพลิกเกมด้วย
ไฟหน้าเขาอยากไปวันไม่ถึงบอกน้าหมายคุยน้าหมาย
คุยเรียบร้อยแล้ว
ครับเดี๋ยวต้องบอกคุยน้าหมายอีกรอบครับชนะไฟนี้น่าจะได้ไป
วันหมายว่าไงชนะไฟนี้
ครับใช่นะครับไฟเนี่ย
โอ้โหก็
อยากลองดูบอกว่าอยากลองใหม่ดู
ที่โชว์ศอกว่าอยากไปวันครับ
ไปวันนี้วิ่ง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 มาได้นะวิ่งมาได้ต้องเดินนะ
ต้อง
เดิน
เปลี่ยนสไตล์แน่นอน
เปลี่ยนสไตล์
ได้แน่นอน
เปลี่ยนสไตล์เป็นมวยเดิน
มวยบู fighter
มาตอบได้หมดครับ
เหมือนยกสี่เราชกอ่ะ
ใช่ครับ
ต่อให้ไม่ได้ศอกแต่ว่าชกประมาณยกสี่นี่ก็ ถูกตลาดเลยนะ
ใช่ครับ
เอาละครับน้องสมหวังนะเอาความรู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะได้กลับได้ไปชกวันเหนียว
ก็ชก ONE นะ ก็ผมก็อยากชกครับถ้ามีโอกาสผมอยากชกมากครับ
ทำให้ดีที่สุดอะนะ
อายุเยอะแล้ว
ผมโชว์เพลงหมัดเพลงศอกไปแล้วหวังว่าจะเข้าตาครับ
เข้าตาแล้วเหรอวันนี้
ครับ
วันนี้โปรโมเตอร์ดูอยู่ด้วย
ครับ
วันนี้ถือว่าเข้าตาเอ้าพี่โอฝากอนาคตน้องยังไงครับนี่
ก็อยากให้น้องตั้งใจครับแบบนี้ตลอดไปครับ
ครับผมมีแชมป์ยังเนี่ย
ยังครับ
ยังครับ
ไม่มีเหรอ
แต่ลองครับ
อ๋อได้แต่ลอง
แชมป์ครับ
รุ่นไหนที่คิดว่าถนัดที่สุด
122 26ก็ได้หมดครับ
เอ้า122ได้ไหม
122
ถ้าเกิด126จะเสียเปรียบเขาไงถ้า122
122น่าจะได้นะ
อ๋อ
บีบสักหน่อยนะ
ครับบีบสักหน่อยครับ
เอาล่ะครับผมยินดีด้วยนะ
ครับ
โอเคนะครับนี่บรรยากาศหลังเกม